กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมจารุวิทย์สวัสดิ์รัมย์ปวชหนึ่งทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมา present หนึ่งวันของตัวเองในสถานการณ์โควิดนะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็ใช้ชีวิตรูปแบบใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่า New Normal นั่นเองนะครับผมเห็น part หนึ่งนั้นโอ้โหได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆนะครับผมใน YouTube CHONGGRAM นะครับผมใครอยากดูไปดูกันได้นะครับใน YouTube CHONGGRAM นะฮะวันนี้นะครับผมก็เลยจะทำ part สองขึ้นมาไอ้ผมบอกเลยนะฮะว่าแตกต่างจาก part หนึ่งแน่นอนนะครับผมอ่าในเมื่อทุกคนอยากรู้แล้วนะครับผมว่าหนึ่งวันในการใช้ชีวิตแบบ New Normal ของผมนั้นทำอะไรบ้างนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ขอเชิญท่านผู้ชมดูว่าผมทำอะไรในหนึ่งวันบ้างนะครับผมไปกันเลย เอ้ย ถ่ายคลิปเสร็จแล้วทีทุกคน ต้องตัดคลิปอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าต้องย่อให้สุดโอ้แต่ของตอนนี้ของคือเต็มโต๊ะมากๆเลยเราต้องเคลียร์ก่อนละโอเคเดี๋ยวเคลียร์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเล่นเกมพักผ่อนสักนิดนึง โอ้คิวิวาสิ่งนี้นานแล้วเนี่ยโอ้กี่ปีแล้วเนี่ยโอ้โหแต่แต่อัลบั้มยังสวยอยู่เลย เต็มเลยของสะสมเต็มเลยแผ่นนู่นนี่นั่น ยังเก็บไม่ครบเลยอ่ะตั้งแต่ซิงหกแล้วเนี่ยซิงเจ็ดซิงแปดซิงเก้า ซิงสิบยังไม่เก็บเลยต้องหาละแผ่นละสิบกว่าบาทน่าจะหาได้อยู่หาใน Trading Zone เสร็จแล้ว เวสต็อปแค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะเพย์มอง baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันคงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอนฉันของแค่ได้มโนก็อยากจะโดนโดนทุกทุกคนบอกว่าเธอน่ารักอยู่กับใครก็รู้ไหมแค่อยากจะบอกว่าฉันคงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอนไม่ต้องปลอบใจได้ไหม ไม่ต้องมาพูดอะไร แกล้งบอกว่ารักซ้ำๆไม่ต้องแสดงมันเจ็บรู้ไหม ไม่ต้องมาทำสงสารกลัวฉันจะเจ็บปวดใจ ขอแค่คำง่ายๆบอกฉันว่าฉันไม่ใช่ ง่ายกว่านั้น การบ้านเยอะจังวะ ดูดิ แค่งานนี้นะ ทำมา สามสี่ วันยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้เนี่ย อันนี้เสร็จแล้ว เพิ่งเสร็จตะกี้นี้เนี่ย ง่วงก็ง่วง ไปทำงานอื่นต่อ ในคอม เฮ้ย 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 คอมดับ เฮ้ย เฮ้ย สวยละ สวยละ ทำไงทีนี้ เซฟงานก็ไม่ได้เซฟด้วย อื้อหือ ทำใหม่เลย โอ้โห ตาย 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 ได้จะได้นอนไหมเนี่ยคืนนี้ เออ เออ ก็มาดิวะ ก็มาดิวะ ออฟก็มาดี ออฟก็มาดี ไม่กลัวอยู่แล้ว มา นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ใครอยู่ตรงนั้นฮะ ฮะ อืม no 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 เออ โอ้โห เต็มหัวเลย โอ้โห โอ้โห อีกแล้ว เต็มหัวอีกแล้ว เต็มหัวอีกแล้ว เต็มหัวใครเหรอ เต็มหัวข้าพเจ้าเนี่ย เออ ช็อตที่สามเพิ่งเกิดเอง โอ้โห ตายเยอะ ตายเยอะ ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ตายอีกแล้ว เขาตายเหรอ ข้าพเจ้าเนี่ย โอ้โห พอเลย เลิก เลิกไป ปิดคอม อือ เป็นยังไงกันบ้างครับผม นี่คือ อ่า เป็นเขาเรียกว่าย่อยๆนะครับผมว่า หนึ่ง วันนั้นผมทำอะไรมาบ้างนะครับผม ซึ่งความจริงผมอ่ะ หนึ่ง วันนะครับผมทำสิบกว่าอย่างนะครับ แต่นี้เราแค่เอาแบบว่าเกริ่นๆคร่าวๆไว้ก่อนนะครับผมว่า หนึ่ง วันนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเวลามันฟลิกไว้นะครับผมก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับผมเลยจำเป็นที่จะต้องย่นเวลาและก็เอาแค่ละคร่าวๆที่คิดว่าทำทุกวันจริงๆก็เลยเอามาใส่ประมาณนี้ครับผม อ่า ก็ใครอยากรู้อีกว่าผมทำอะไรอีกนอกจากห้าอย่างนี้นะฮะ ก็รอติดตามคลิปได้ใน YouTube CHONGGRAM นะครับผม C H O N G G R A M นะครับผม ก็อย่าลืมไปกดติดตามและไปกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อรอคลิปนี้นะครับผม เพราะผมนี่บอกเลยว่าทำมากกว่านี้อีกนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันในCHONGGRAM ครับผม บ๊ายบาย วู้